ครับก็ เรามาดูบ้านอีกหลังนะครับ ในตำบลท่าแร่แห่งนี้นะครับ หมู่บ้านโบราณท่าแร่นะครับ นี่ ด้านหลัง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน โบราณครับ สมัย100 ปีมาแล้วนะครับ นี่บ้านหลังนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ สวยงามนะครับนี่ นะครับ สไตล์แบบวินเทจเลยนะครับนี่ ก็ดีนะน่าอยู่นะ เป็นอะไรที่โบราณมาก ๆ เลยนะครับนี่
ถ้าเป็นสมัยก่อนคงจะมีความสุขมากเลยนะสวยแบบ
ใช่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 เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันหน่อยนะครับ
อืม
จะเป็นยังไง ครับนี่เข้าไปดูด้านใน โอ้โห นะครับ ด้านในก็จะเป็นห้อง แบบนี้ครับ อ๋อ ครับ มีใครอยู่ไหมครับ ใครอยู่ ครับ อ๋อครับนี่ ครับ
ว่าแสดง
อ๋อ
กระได
ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ที่ ท่าแร่แห่งนี้นะครับ ครับ
หน้าต่าง
ก็ที่นี่ ไม่มีวันปิดครับ
เออ
เปิดทุกวันครับ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามากันนะครับ
กระดานอะไรสักอย่าง
ใครที่มาสกลนครนะครับ
น่าจะเป็นกระไดไม้ที่มันผุไปมั้งนะ
ก็ต้อง มาเที่ยวแถวท่าแร่นะครับ
เหลือแค่
สกลมีที่เที่ยวเยอะครับ ที่เที่ยวเยอะมากเลย นะครับ เดี๋ยวเรา ดูจากตรงนี้เราจะไปตรงไหนกันต่อ ไปดูตึกสวยๆใช่ไหม เขาบอกมีตึกสวยนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูที่ตึกสวยกันครับ ครับ เป็นบ้านแบบ
หน้าบ้าน
โบราณนะครับ ด้านนี้น่าจะเป็นหน้าบ้านครับเนี่ย เป็นสองชั้นนะครับเนี่ย เป็นสองชั้นข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ
เป็นไม้ตัวไม้ก็
ต่ออิฐฉาบปูนครับ
ชั้น ที่สองน่าจะเป็นพื้นไม้แล้วมันผุพังไปแล้ว
ใช่ใช่นี่
แล้วก็เห็นซากกระไดเป็นไอ้นี่เป็นทางที่พักแล้วก็จะมีกระไดขึ้นน่าจะเป็นกระได
ใช่ ใช่นี่นะครับ น่าจะเป็นอะไรที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้นนะครับนี่ ไปครับ วันนี้เราจะเที่ยวแถว หมู่บ้านโบราณท่าแร่กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ พาเลาะ นะครับ ท่าแร่แห่งนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปกินอาหารอร่อยๆกันด้วยนะครับนี่ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ชุมชนบ้านโบราณ ท่าแร่จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้เรามาดู หมู่บ้านแล้วก็เป็นตึกเก่าสวยๆอย่างด้านหลังของผมนี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
สวยนะ สวยนะ
สวยไหมครับ
สีเหลือง
สวยงามไหมครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมกว้างนะครับ บริเวณตรงนี้สวยงามมากๆเลยครับนี่นะ ครับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ วันที่ 25 ธันวาของทุกปีนะครับเขาก็จะมีงานนะครับ มีงานเป็นงานคริสต์มาสนะครับ ตามที่ ได้ข้อมูลมานะครับ ครับ ส่วนใหญ่ คนในชุมชนนี้ก็ นับถือศาสนาคริสต์นะครับนับถือศาสนาคริสต์สังเกตดูนะครับ ข้างบนก็จะประดับเป็นรูปดาว ส่วนใหญ่ นะครับ สวยงามจริงๆครับนี่ตึก สวยๆครับ ตรงด้านหลังตึกนี้นะครับ จะมี ยุ้งข้าวอยู่นะครับ ยุ้งข้าวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ด้านนี้ก่อนนะครับ ครับบริเวณนี้ เป็นช่องเข้ามานะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นตึก ลักษณะ ทรงคล้ายกันนะครับนี่ ทรงคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ก็จะมีฉางข้าวหรือยุ้งข้าวนะครับ ใหญ่ เริ่มเทิมเลยครับนี่ให้ไปดู ครับไหนๆมาแล้วก็พาไปดูนะครับ นี่ด้านหลังของตัวตึกครับ นะครับ นี่ด้านหลังของตัวตึกนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นตึกอีกหลังนะครับ ที่เป็น ตึกโบราณนะครับ แต่ตอนนี้ยังใช้งานอยู่นะครับเขายังใช้งานอยู่นะครับ น่าจะเป็นร้านอาหารด้วยครับ ตรงนี้ครับ น่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ ครับ เป็นไงครับ สวยงามไหมครับนี่นะครับ เข้าไปดูด้านในหน่อยนะครับ ครับ เขายังจัดยังใช้งานอยู่นะครับ เป็น จัดเป็นร้านอาหารนะครับนี่ นะครับ ครับเรามองดูก็เป็นลักษณะเป็นสไตล์ วินเทจมากๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมา กินอาหารร้านนี้ครับ ผมคิดว่าเขามีอาหารหลายอย่างนะที่นี่ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับครับผมครับเดี๋ยวผมจะไปที่โบสถ์ก่อนแล้วเดี๋ยวมารับประทานอาหารนะครับอ๋อ ร้านสวยงามมากเลยร้านครับ ร้านสวยนะครับ ของคุณพี่ใช่ไหม ร้าน
ครับผม
อ๋อ ครับนี่พอดีผมเจอเจ้าของเลยนะครับ ครับตึกนี้นานไหมครับตึกนี้เขาสร้างมา
โอ้130 ปี
130 ปีนะครับอ๋ออันนี้เป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สามครับ
รุ่นที่3ครับผมครับคุณพี่อะไรครับ
คุณพี่โจครับผม
พี่จูนะครับพี่จูครับเดี๋ยวเราไปที่โบสถ์แล้วเดี๋ยวเรารับประทานอาหารร้านพี่จูแห่งนี้นะครับครับตอนนี้ผมขออนุญาต
ครับผมครับผม
ดูด้านในนิดหนึ่งนะครับครับขอบคุณครับครับผมครับนี่ครับ นะครับ
มาจากไหนครับ
ครับ ครับนี่ครับภายในร้านนะครับของคุณพี่จูเขานะครับนี่ นะครับ นี่ครับ โอ้ ครับก็ลักษณะเป็น ร้านอาหารแบบวินเทจนะครับนี่นะครับสวยงามมากๆเลยครับนี่ครับ นะครับ นะครับ สังเกตดูครับ โต๊ะอาหารยังมีเป็นรูปดาวประดับเลยครับนี่นะครับ สวยงามจริงๆเลยครับนี่นะครับ แล้วก็ คุณพี่จูนี่ ก็เป็นเจ้าของตึกแห่งนี้นะครับแล้วก็ อัธยาศัยดีนะครับคุณพี่ครับ ครับผม ครับเป็นไงครับก็ร้านนี้สวยงามอย่างที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ร้าน คุณพี่จูครับร้านตรงนี้ครับใกล้ๆกับโบสถ์ตรงนี้นะครับ ครับไปครับ ครับด้านหน้าของผมตรงนี้ก็คือเป็นโบสถ์คริสต์นะครับโบสถ์คริสต์นะครับแห่งหมู่บ้านท่าแร่แห่งนี้นะครับ เขาบอกว่า ตอนนี้กำลัง เร่งทำอุโมงค์ไฟนะครับก็ จะมีงานใหญ่ ตั้งแต่ 23 ไว้นะครับ 20 นะครับเขาบอกว่า 23 เนี่ยวันที่ 23 เป็นวันที่ พีคสุดๆครับ ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับหรือว่าในชุมชนท่าแร่แห่งนี้นะครับ ก็ ผมก็กะว่าเตรียมตัวมาเที่ยวแล้วครับ 23 นะครับเขาบอกวันที่พีคสุดๆนะครับ จะมีงานประดับไฟในหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีถนนดวงดาวด้วยนะครับ ที่โบสถ์แห่งนี้ก็คงจะ สวยงามนะครับผมเห็น เขาเตรียมที่จะ ติดตั้งต้นคริสต์มาสอยู่หน้าโบสถ์ตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับ โบสถ์ตรงนี้แปลกอย่างก็คือลักษณะเหมือนเรือนะครับนี่เห็นไหมครับคล้ายๆเรือนะครับนี่ นะครับ สวยงามครับ นะครับก็ด้านหลังผมนี่เห็นไหมโบสถ์นะครับสวยงามนะครับ อยู่ที่ท่าแร่นะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ครับเห็นมุมนี้ไหมครับ มุมนี้ก็จะเห็นโบสถ์ลักษณะเป็นรูปเรือ ครับด้านหลังผมก็จะเป็น ต้นคริสต์มาสนะครับซึ่งกำลังติดตั้งอยู่นะครับ ตรงนี้ครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับนี่ สูงเด่นนะครับนี่ ครับก็พามาดูจุดพักผ่อนครับนี่ นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า
แห่งน้องหาน
สีสันแห่งหนองหานครับนี่หนองหานนะครับ โอ้ สวย สวยมีเรือด้วยนะครับนี่ พาไปดูใกล้น้ำหน่อย นะครับ หนองหานสกลนครครับ นี่ครับ มีเรือด้วย เรือนี้พาไป ต้องล่องในอ่าง หนองหานนี่ใช่ไหมนี่ น่าจะใช่ครับบริเวณตรงนู้นมองเห็นจุดชมวิวครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงจุดชมวิวกันด้วยนะ เห็นไหมครับหนองหาน อ๋อนั่งเรือไปด้วยครับเนี่ย เช่าเรือไปไม่รู้ค่าเรือเท่าไหร่นะครับไม่รู้ค่าเรือเท่าไหร่ เนาะ เป็นไง มาจากไหนกันเนี่ย มาจากไหนกัน
บ้านเพิง
บ้านเพิงโอ้อ๋อ
ไม้บ้านเพิง
ครับตรงโน้นมีบัวแดงด้วยนะ เห็นบัวแดงริบๆนู่นครับ ครับ
จุดชมวิวมันจะมีป้ายใหญ่ๆ
จุดชมวิวตรงโน้นใช่ไหมไปเดี๋ยวเราไปจุดชมวิวกันครับ
โค้ง
ครับเดี๋ยวไปดูตรงจุดชมวิวหน่อยครับตรงนี้ไม่ใช่ครับตรงนี้เป็นจุดพักผ่อนครับ ตอนนี้ก็มาจุดชมวิวนิดนึงนะครับ มาดู ความสวยงามนะครับ ครับจุดชมวิวหนองหานครับ โอ้สวยงามนะครับนี่เขาทำ มีที่พักมีที่นั่งพักชมวิวด้วยนะครับ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นดีครับนี่ น่ามาเที่ยวนะครับนี่น่ามาเที่ยว ครับ นี่ครับ โอ้เป็นอะไรที่ร่มรื่นดีมากเลยครับนี่ครับ นะครับ ครับ หลังจากที่เราไปชมวิวทิวทัศน์อะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ หิวข้าวแล้วครับก็มากินข้าว ร้าน ที่เราดูเมื่อกี้นะครับ นี่ นะครับ ครับก็ มาดูอาหารนะครับ ครับผม ครับอย่างที่ผมบอกครับเมื่อกี้เราไปดูจุดชมวิวไปแล้วนะก็หิวข้าวแล้วครับ มากินข้าวก่อน ครับก็มากินข้าว ร้านคุณพี่จูนะครับกำลังสั่งอาหารกันอยู่นะครับ โอ้ร้านสวยมากๆเลยครับนี่ร้านสวย นะครับ ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้อะไรเนี่ยนะครับสไตล์วินเทจ หาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับนี่ ครับ เดี๋ยวดูนะเราสั่งอะไรครับ มีกาแฟด้วยนะเนี่ยที่จริงอ่ะใช่ไหมครับ
เนี่ย3 อย่าง 100น่ากิน
โอเคครับเดี๋ยวผมสั่งกาแฟดีกว่า ขอกาแฟครับผมที่หนึ่งนะครับผมครับ ครับนี่ครับก็ผม ครับนี่ผมสั่งกาแฟเวียดนามมาแล้วนะครับ นี่กำลังหยดติ๊ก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 อยู่นี่เลยครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
300 บาทเขาบอกว่า
อ๋อ ครับ มันคลาสสิกมากๆเลยครับนี่
สองอันร้อยเอาให้ครบร้อยได้ปะ
นะครับ อ๋อ มีชาด้วย นะครับ มีชาด้วย นะครับ ครับก็หลังจากที่เราสั่งอาหารไปแล้วนะครับ คนละอย่างสองอย่างนะครับ ก็มานั่ง รอ อาหารนะครับ ร้านคุณพี่จูนะครับ
อ๋อหมดแล้ว
คุณพี่จูนี่ก็ได้มาแล้วครับ กาแฟได้มาแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ น่ากินนะครับเนี่ย นะครับ อาหารแต่ละอย่างนะครับ
คนก็กินไม่สนใจกล้อง
หน้าตาน่ากินนะครับ
ของจอย
นะครับ กุ้ง ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่นะครับ
เขาก็กินกันไม่สนใจกล้องเลย ม่วนกันเลย
ก็สั่งกัน
จอยนี่
คนละอย่างสองอย่างนะครับ
เนี่ยช้อนเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นข้าวต้
เอาอันนู้นมาให้พ่อ
มหมูนะครับข้าวต้มหมู
เอาอันนี้ของพ่อ
ครับ ไม่ใช่โจ๊กนะครับ เป็นข้าวต้มหมูครับ แต่เขาใส่ไข่ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ หน้าตาสวยงาม น่ารับประทานนะครับ คล้ายๆโจ๊กครับ ครับ ก็ ตอนนี้ก็ ขออนุญาต รับประทานอาหารก่อนนะครับ เดินชมวิวมาหลายที่นะครับ ครับท่าทางอร่อย
กินไปแล้วเหรอ
นะครับ ครับก็เชิญครับมาพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่เห็นผมพูดใส่กล้องนะครับ ก็มาเพิ่มเสียงเอา เพราะว่า ในร้านก็จะมีเสียงเพลงนะครับ ครับนี่ข้าวต้มหมูครับ ไข่น่ารับประทานมาก
ข้าวต้มปลา
ๆครับข้าวต้มหมูครับ อร่อยครับ ร้านนี้ครับ
โอ้ยมันจะกินไม่หมด
ร้านอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับ ครับ อร่อย ไม่พูดไม่จากันเลยละครับพี่แต่ละคนนะครับ เพราะว่าเดินกันเยอะนะครับ ไปจุดชมวิวไปที่โบสถ์นะครับ ทุกคนหิวนะครับ
เมื่อกี้เชื่อ
เมื่อเช้าออกจากที่พักมาแต่เช้านะครับ ก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ ครับก็เป็นอะไรที่เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดนะครับ นี่วันนี้ครับ ตามด้วยกาแฟครับ ตามด้วยกาแฟ กาแฟเขาก็ รสเข้มข้นดีครับ
แมวกินจุ๊บ
เยี่ยมเลย นะครับ ไม่ผิดหวังครับ ร้านตรงนี้นะครับกลางวันนี่ก็จะมี ลูกค้าเยอะพอสมควรนะครับ เยอะเลยล่ะ เรียกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าอาหารอร่อย ทุกอย่างครับ เท่าที่ผมสัมผัสได้นะครับ ร้านคุณพี่จูครับ ครับวันนี้เราก็ได้พากันมาเที่ยวที่ บึงหนองหานนะครับ แล้วก็ หมู่บ้านท่าแร่นะครับ
สกลนคร
สกลนครครับสวยงามมากๆครับ ไปดูตึกดูอะไรกันมานะครับ ก็ คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนก็คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ